สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับแต่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินคุ้มครองจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถมัดจำสินค้าติดจองสินค้านานได้นะครับพูดคุยตกลงกันได้หมดครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนทับทิมแท้ ประดับด้วยทับทิมพม่าแท้เผาเก่าและเพชรเกสรหกเม็ด ศูนย์จุดหนึ่งแปด กะรัต ตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค น้ำหนักรวม สี่จุดเก้าสอง กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ราคาพิเศษเพียง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนทับทิมแท้เป็นทับทิมของพม่าครับ สีสวยมากและที่สำคัญเม็ดนี้เม็ดเนื้อสวยมากเนื้อเนียนเป็นกระเบื้องเนื้อใสมากครับ ไม่มีจุดด่างดำหรือว่ามลทินของเนื้อพลอยนะครับ เป็นเผาเก่านะครับเม็ดนี้สามารถออกใบเซอร์ได้ครับ ส่วนตัวเรือนดีไซน์มินิมอลสวยงามดีหมดครับ ก้นพลอยสวยเรียบเนียนไม่บิ่นไม่แตกหักครับ แหวนวงนี้นะครับมากับไซส์ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกติครับมีการตอกตาไว้ว่าทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบเบื้องต้นไม่ถึงนะครับวงนี้จึงขอตี สิบแปด เค ครับ หรือว่าทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบหน้าแหวนกับขนาดในสิบนะครับ เป็นพลอยเม็ดไม่ใหญ่มากนะครับพี่ๆได้มองหาแหวนหัวพลอยทับทิมที่เม็ดไม่ใหญ่เน้นพลอยสวยๆราคาคุ้มๆนะครับขอย้ำเรื่องราคานะครับเพราะว่าวงนี้ สี่จุดเก้าสอง กรัมทองคำ สิบแปด เค ตีราคาแค่ค่าทองคำนะครับตอนนี้ทองคำแพงมากทั้งวงนี้ สี่จุดเก้าสอง กรัมเกือบ ห้า กรัมแค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ค่าเพชรและค่าพลอยแทบจะไม่ได้คิดนะครับ ออกใบเซอร์ได้แจ้งเข้ามาได้ครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านช่วยการันตีว่าเป็นงานพลอยแท้ทับทิมพม่าเผาเก่าและงานเพชรแท้เพชรธรรมชาติงานตัวเรือนทองคำ สิบแปด เค ครับ วงนี้ใช้งานเบื่อแล้วสามารถนำมาขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ขอแค่พลอยอยู่ครบเพชรอยู่ครบตัวเรือนไม่บิดเบี้ยวมากเกินไปยินดีรับคืนหมดครับตัวเรือนมีรอยถลอกเล็กน้อยไม่เป็นไรครับเลอะคราบแป้งคราบเครื่องสำอางยินดีรับคืนหมดครับ มัดจำติดจองนานได้ครับถ้ายังไม่พร้อมวันนี้สามารถมัดจำเล็กน้อยจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้ไม่มีปัญหาครับสามารถนัดรับมือได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับสินค้าทุกชิ้นซื้อวงเงินคุ้มครองในการจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ตอนนัดล่วงหน้านะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ